สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้จะมารีวิว อัลติสปี สองพันหก เครื่อง หนึ่งจุดหก อี เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ดูค่ะ รถสวยเดิมค่ะ แต๋มตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ อืม อันนี้คือขับไปตลาดยางเลอะหน่อย ดูค่ะ สีสวยบางเดิมนะคะ ไม่มีชนหนัก ค่ะ ค่ะ ทะเบียนเดิมค่ะ รถใช้สองมือ สภาพโดยรวมใช้ได้ค่ะ สวย ยางใหม่ สี่เส้น ยางปี สองพันยี่สิบ ยังใช้ได้อีกนานค่ะ อ่า นี่ สองห้าหกห้า ภาษีพรบครบ สีก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยตามอายุการใช้งานค่ะ ค่ะ อ่า เนี่ย แต่รถโดยรวมขับดีค่ะ รถสวยขับดี ช่วงล่างไม่มีดังค่ะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ตัว อี นะคะ นี่ ไม่ รถบ้านแท้แน่นอน ไปดูภายในกันค่ะ ค่ะ โอ้ นี่ดูภายในค่ะ อันนี้คือมันเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เหมือนเจ้าของเดิมเขาอะซื้อเบาะไอ้นี่มาใส่นะคะ กันเลอะ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะคะ วิทยุใช้ได้ครบ เกียร์ไม่ต้องรอค่ะ อันนี้เดี๋ยวนี่นะคะ สตาร์ททีเดียวติด วิทยุใช้ได้ครบ ไม่นะคะ ไม่สองแสนสี่กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะคะ อาจจะมีฟิล์มบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานค่ะ รถมือสองเนาะ หลายปีค่ะ กระจกใช้ได้ครบ อ้าว กดผิด ใช้ได้ครบค่ะเดี๋ยวแต๋มจะเปิดกระโปรงแล้วก็กระโปรงหลังให้ดู นี่ค่ะ นี่ข้างหลังยังสวยค่ะ ดู นี่ค่ะ อันนี้แม่แรง อ่า ยังมีครบนะคะ นี่ ไม่เคยติดแก๊ส รถบางๆเดิมๆ สีอาจจะมีทำมาบ้างอะค่ะ รถหลายปีอาจจะมีสาดสีมาบ้าง <sighs> ขอคนไม่ซีเรียสนะคะ <laughs> นี่ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ โดยรวมก็ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราคาก็ใช้ได้ นี่ค่ะ ขับทางไกลสบายค่ะ รถเดิมๆสภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนักค่ะ หาใช้งานทักมาสอบถามได้นะคะแต่มีขับส่งต่างจังหวัดนะคะ หรือจะมาดูรถแถวโลตัสพระรามสองค่ะ ถนนสแกงามสิบสี่ ก่อนมาอะไรยังไงก็โทรมาอีกทีนึงได้ค่ะ ดู รถขับทางไกลสบายค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรขับขี่ปกติ ดีทุกอย่าง เกียร์ตื่นเช้ามาไม่ต้องรอขับดีค่ะ หาใช้งานแต่ก็แนะนำค่ะ ลดราคาหลักหมื่น ลดราคาแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สอบถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะ ต่างจังหวัดมีขับส่งค่ะ ค่าส่งตามระยะทาง ถ้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมโทรมาได้นะคะ ศูนย์เก้าสี่สี่แปดศูนย์ศูนย์ห้าแปดสี่ แต๋มค่ะ หรือจะมาดูมาลองขับมาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ